สวัสดีครับ พี่น้องชาว กลุ่มงบประมาณสพปอดสอง อดสอง นะครับ ก็ยังดีกว่า ทางอื่นนะเราอดสอง <laughs> ครับผม วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ธันวาคม นะครับพี่น้องชาว เราทุกท่านนะครับ ปีที่แล้ว ก็ เราก็ได้รับข่าวตั้งแต่ ต้นปีจนถึง ปลายปีนะครับ ว่า สถานการณ์ในเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งข้อมูลในวันที่สามสิบคือเมื่อวานวันหวยออกนะครับก็คงจะหลายคนก็จะถูกนะ เลขท้ายอะไรผมจำไม่ได้แล้ว สามหนึ่งอะไรเนี่ยสองแปดอะไรถ้าคนเล่นหวยก็สองแปดนะครับ คนเล่นลอตเตอรี่ก็ อะไร หนึ่งเก้าหรือไงเนี่ย <laughs> จำไม่ได้นะครับแป๊บเดียวนะครับสถานการณ์คือบวกสองร้อยห้าสิบนะครับ ติดเชื้อในประเทศสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มีคนงานพม่า นะครับก็ไม่ได้ว่าอะไร เขานะครับก็ในปัจจุบันนี้เขาก็ช่วยๆพวกเราอยู่เหมือนกันนะครับว่าเออ ช่วย ดำเนินการในเรื่องของการเข้าการออกนะครับการ ตรวจสอบตนเอง ไม่งั้นเขาก็จะ ถูก อะไรล่ะถูกละทิ้งเหมือนกันได้ข่าวว่านำ ผู้ว่าจ้างนำไปทิ้งตรงนู้นตรงนี้โอ้โห มันเป็นเรื่องอะไรที่ ทำให้เกิดความ รู้สึกที่ไม่ดีนะครับ ปีนี้พวกเราก็ อยู่ไกลกับเขาหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ด้วยความระมัดระวังญาติพี่น้องของเราที่มาจากต่างจังหวัด ที่เพิ่มขึ้นนะครับในสถานการณ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมีในเรื่องของ จังหวัดระยองนะครับ จังหวัดระยองมีเปอร์เซ็นต์การ ติดเชื้อขึ้น สูงเราก็ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องทางเราก็ไปทำงานที่นั่นคนไทย มาตาพุทธอะไรทางนู้นทำนองเนี้ยนะฮะแถวภาคตะวันออกนะครับซึ่ง มีภาวะการแพร่ระบาด อัตราขึ้นสูงนะครับ เราก็ต้องเฝ้าระวัง ภาคกลางเนี่ยสาม สามพันหกสิบเอ็ดคนนะครับ ที่ผู้ป่วยนะครับ ที่เป็นผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ภาค กรุงเทพเนี่ยนะ กรุงเทพเนี่ยก็จะประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คนนะครับ ภาคเหนือสองร้อยกว่าคนภาคอีสานเรานะครับ เราต้องมา วินิจฉัยดูนะภาคอีสานเราติดแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่คนนะครับ ผู้ป่วยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่คนก็ถือว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร กลัวข้าวเหนียวหรือเปล่า นะภาคเหนือก็สองร้อย สิบคนแต่ภาคเหนือเขามันมีอากาศสภาวะอากาศหนาวหนาวเย็น นะครับก็คงจะ มีแนวโน้มอยู่เช่นกัน นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้น คนอีสานเราก็อย่าประมาทนะครับ พวกเราเนี่ยเป็นคนที่มี ลักษณะนิสัยในเรื่องของ เอ่อ ความมีปฏิสัมพันธ์กับ พี่น้อง เพื่อนฝูงกันมากนะครับ เราก็ให้ความระมัดระวัง เป็นปีที่ห้ามประมาทนะครับ ประมาท แล้วก็โอเคมีโอกาสที่จะติดได้สูงนะครับ ก็ขอฝาก พวก เราทุกคนนะครับในเรื่องของการรักษาสุขภาพในเรื่องของ ความเป็นอยู่ในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ เรายังโชคดีกว่าหลายๆอาชีพนะครับ เขาไม่มีทักษะ เชิง เชิง เกษตรเชิงการ อะไรการมีทักษะชีวิตที่ หาอยู่หากินเหมือนคนอีสานบ้านเรานะครับก็ช่วยๆกันไปพวกเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่ประเทศไทยอยู่ได้ไม่เหมือนเวเนซุเอลาก็คือในเรื่องของในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับประเทศไทย ต้นไม้ต้นหญ้ากินได้นะครับปลูกผักก็กินได้นะครับ เรา เป็น พื้นฐานในเรื่องของเศรษฐกิจการเกษตร ก็ ได้ยินในหลวงพระองค์ท่านรอเก้านะครับท่านก็พูดอยู่สม่ำเสมอในเรื่องของความพอเพียงนะครับ เราก็นำ พระราชดำริ แนวคิดความคิดของพระองค์ท่านมา ใช้ในการดำเนินดำเนิน ชีวิตของเราที่ ด้วยความยากลำบากนี้ให้ผ่านพ้นได้นะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับแต่ประเทศอื่นเขา ผลิตเงินมาเงินเป็นก้อนๆนะครับกินกาแฟแก้วเดียวเนี่ยหนาขนาดนี้ได้กินกาแฟแก้วเดียวบ้านเรา บางท่านก็ ถ้าติดหวานนะคนติดหวานสงสัยจะต้องถือไว้เป็นกระสอบนะครับ กินกาแฟติดน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับกิน อะไร นะครับ เขารวยอยู่แล้วนะพูดถึงผมไม่อยากพูดชื่อนะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ละ นะกาแฟเดือนนี้เรากินห้าสิบบาทนะแก้วนึง นะ ไม่ต้องห่วงเขารวยอยู่แล้วนะครับพอตื่นขึ้นมาแล้วก็แปรงฟันแปรงฟันก็ของเขาแล้วนะ เราต้องเข้าใจ ว่าเราต้องใช้อย่างประมาทอย่าประมาทอย่า อย่าสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะครับ มีเงิน ก็ควรจะเก็บไว้ในคราวจำเป็นบ้างนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็อันตรายนะครับ อ่ะ พูดเรื่องสุขภาพมันก็ พูดไปก็ ทุกคนก็เฝ้าระวังอยู่แล้วเครียดนะครับ เมื่อ ทำอะไร มีงานเลี้ยงอะไรก็ ช่วยกันดูแลรักษา ความสะอาดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีชัยนะครับ ประสบผลสำเร็จใน ชีวิตราชการแล้วก็ มี ครอบครัวที่เป็นบริวารที่ มีความสุขนะครับ ถ้าใครไม่มีก็รีบหานะครับ ปีหน้าอาจจะหนาวกว่านี้นะครับ นะ อ่ะก็ฝากทุกท่านนะครับ ขอให้ ผ่านพ้นวิกฤต ทุกอย่างให้ โดยรุ่ร่วงนะครับสวัสดีครับ